เฮ้ยเด็กโอ้โห วันนี้เนี่ยนะครับผมเราอยู่กับ ID ของคุณก้องครับคุณก้องเนี่ยถือว่าเป็นลูกค้าชั้นดีนะครับผมในการฝากเปิด scroll เลยวันนี้มาให้เปิดมาให้เจ็บกันอีกแล้วคุณผู้ชม scroll ส้มเนี่ยมี554ใบนะครับแล้วก็มีพวก scroll ธาตุต่างๆรวมถึงแสงมืดยังไม่เปิดแสงมืดเขาบอกว่าเดี๋ยวรอหน่อยให้มันแตะสัก50สัก100เนี่ยได้มาระเบิดทีเดียว <laughs> แต่ว่ามี legend ให้เปิดเล่นกันด้วยวันนี้รวมๆน่าจะประมาณ600เกือบ700ใบนะครับเหมือนเดิมก่อนที่จะไปเปิด scroll ตามสไตล์ช่อง PRIMKUNG นะครับผมอัปเดตกิจกรรมก่อนฉลองการอัปเดตครั้งใหญ่กิจกรรมร้านค้าชิ้นส่วนแห่งมิติทีเด็ดอันนี้เลยรวบรวมชิ้นส่วนแห่งมิตินะครับผมรับของรายวันกันเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับผมกิจกรรมต้อนรับการอัปเดต monster ใหม่นะครับไอกิจกรรมนี้เนี่ยกำลังจะหมดแล้วคุณผู้ชมอีกไม่กี่วันเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังทำกิจกรรมไม่ครบเฮ้ยอย่าลืมอย่าพลาดเนี่ยคุณก้องเนี่ยน่าโดนตีตูดนะเสียดายของ และตัวนี้เลยของใหม่เพิ่งมานะครับลุยภารกิจจัดเต็มตลอด4สัปดาห์กิจกรรมภารกิจรายสัปดาห์ครับตอนนี้อยู่ในช่วงสัปดาห์ที่2อยู่นะครับผมหูยแจก rune แจกของเพียบเลยนะแจกยัน scroll แสงมืดไม่อยากให้พลาดกันนะครับและฝากเพื่อนๆติดตามการแข่งขันด้วยนะครับ SWC 2023 รอบ Regional Cup นะครับผมตั้งแต่รอบอเมริกาครับในวันที่ 17 กันยายนนะครับผมก่อนจะถึงรอบเอเชียที่ไต้หวันมีคนไทย1คนนั่นคือมังกี้คาร์ดนะครับได้เข้ารอบไปแข่งขันด้วยฮะยังไงฝากเชียร์คนไทยเราด้วยนะครับมามัวแต่โม้น้ำลายเนี่ยแตกเต็มกล้องเลย ผมไม่ได้รับเปิด scroll นานมากแล้วนะคือผมจำไม่ได้เลยว่าผมเปิด scroll ให้คนอื่นเนี่ยล่าสุด <laughs> คลิปไหนอะขนาด ID ตัวเองยังไม่ค่อยรอดเลยฮะ เวลาคนทักมาไอ้ปิมก็ใจหลงหลงเหลงเหลงเนี่ยไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่อะ <laughs> ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้คุณก้องด้วยฮะ นี่คือผู้เสี่ยงตายนะ <laughs> ตกใจนะว่า5ดาวไม่ใช่นะ4ดาวนะคุณดู รัวๆหน่อยนะ500กว่าใบนะครับ ผมไม่ได้เปิดผ่าน iPad นานแล้วถ้าเป็น ID ตัวเองเนี่ยผมจะแบบใช้โปรแกรมเล่นในคอมเลยนะครับแต่นี่เป็น ID ชาวบ้านเขาไง <laughs> เราก็ต้องแบบให้เกียรติเขาด้วยนะครับช่วงนี้ผมอยากเติมไฟ Summoner War มากเลยนะคือแบบ อยากได้มอนใหม่อ่ะ จริงๆไอ้มอนธาตุลมที่ได้มา ผมรู้สึกว่ามันไม่เก่งอ่ะแล้วมันก็เล่นยากมากเลยอ่ะพอผมถ่ายคลิปเสร็จอ่ะผมก็เติมเพิ่มอีกประมาณ 3-4 แพ็ค ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ <laughs> ชีวิตปวดโศกแต่วันนี้ขอให้คุณก้องสมหวัง ธาตุไฟเนี่ยผมบอกเลยก็หากันให้ลืมนะ ไอ้ปิมมันต้องจัดให้คุณก้องสักหนึ่งตัวแล้วล่ะวันนี้อย่าได้พลาด โอ้โหวิ่งผ่าอย่างรัว เฮ้ยมาเลยเหรอ มาเลยเหรอเจ้าหญิงพุดดิ้งเวอร์ชัน แต่ไม่ใช่มอนใหม่นะ มีหรือยังอะแต่มันขึ้นว่า new นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูนิดนึงคุกกี้เพียววานิลาธาตุน้ำยังไม่มีขอแสดงความยินดีนะครับผมกับคุณก้องด้วยนะครับตัวนี้เก่งครับเก่งเลย happy จริงๆได้ตัวนี้ไป happy มันอาจจะไม่ได้หรูหราหมาเห่าห้องห้อง แต่ของดี ของดีอยู่คุณก้องมันอยู่ที่คนใช้ด้วยดีไม่ดีอ่ะถ้าเป็นในปิมใช้เนี่ยมันเวอร์จัดอยู่ละ นึกออกปะ มีปีกให้แลกอีกไหม เดี๋ยวขออนุญาตไปดูนิดนึงว่ามีปีกให้แลกอีกอัพเปล่าเวอร์มีตัวซ้ำไหมจ๊ะเดี๋ยวไปย่อยของเขามั่ว ลิงเนี่ยลิงไฟเนี่ยทั้งไอดีมีตัวเดียวพอนะ <laughs> เฮ้ยแต่เราไม่ได้ขออนุญาตเขาอะคุณผู้ชมเราจะไปย่อยมันน่าเกลียดปะวะเนี่ยในเมื่อมีลิงไฟแล้วจะเก็บไว้ทำไม2ตัวถูกปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวทักเฟซแป๊บนึง <laughs> คือผมอยากให้ได้คุ้มที่สุดไงผม ย่อยลิงไฟได้ไหมนี่ถามเลยนะเอาแบบให้คุ้มที่สุดเท่าที่แบบมันสามารถจะคุ้มได้อะคุณผู้ชมระหว่างรอเดี๋ยวเราจะเปิดต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่สมมุติว่ามอนมาก็ถือว่าเป็นโชคชะตาละกันคือทุกผ่ามีลุ้นหมดเลยครับไม่ต้อง cutscene ครับเพราะว่าเราไม่มีปีกนะตอนนี้ ไม่กล้าไปยุ่งอะไรเขามากเดี๋ยวโดนเขาด่าขึ้นมาเฮ้ยผมตั้งใจเก็บเอาไว้คุณปิมมาย่อยของผมได้ยังไงเอาชิบหายดราม่าอีกทีนี้ นะครับเฮ้ย ดีไงอ๋อ ไม่งั้นนะผมบอกให้นะปีกมันจะแตกแล้วมันจะมีมองน้ำเนี่ยฝั่งซ้ายและฝั่งขวาคือมอนใหม่ธาตุไฟ นี่เป็นพูดจริงๆนะ เขาไม่ตอบผมอะผมก็ไม่กล้ามีหรือยังบีดมองน้ำไม่ซ้ำครับแต่เชื่อเถอะว่ามีให้เลือกอะสมมุติว่า2ตัวให้เลือกอะกูไม่เลือกมึงแน่ๆฮะ ตัวไม่โคตรไก่เลย ป่านนี้ไม่ตอบผมเลยนะ ก็ถือว่า เป็นโชคชะตาแล้วกัน คือบีดมองมันจะมาเกิดในบ้านจะไปคุมกำเนิดมันได้อย่างไรถูกปะ มันคุมกันไม่ไหวอยู่ละ นี่เผลอๆมาอีกนะเนี่ย ยังไม่ตอบผมเนี่ยมาอีกนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะผมจะบอกคุณนะ ผมไม่ผ่ารัวมาก แป๊บๆนี้เราเปิดกันไป200กว่าใบแล้วนะเร็วเหมือนกันคุณผู้ชม แต่ผมว่าเปิดประมาณเนี้ย500-600ใบเนี่ยมันกำลังดีถ้าเปิดเยอะกว่านี้เนี่ยมันจะอืดไปนะครับบางคนฝากมาพี่ 3,000 ใบบอกมึงไปเปิดเองเหรอฮะ <laughs> มันเยอะไปน้องนี่มึงใช้แรงงานกูคุ้มเลยแน่ เฮ้ยอ๋อสี่ดาวปิมดีใจเก้อ นิ่ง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 โอ้โหขี้ไฟโอ้ยปีกไม่มี ปีกไม่มีเจ้าของไม่ตอบโอ้ยซ้ำมาเนี่ย ปีกไม่มี คิเมล่าไฟยังไม่มีครับแต่ถ้ามีปีกมันจะให้เลือกเลยระหว่างคิเมล่าไฟกับน้องมอนตัวใหม่ธาตุไฟเชื่อเธอ เหลือเชื่อว่ะ ไปต่อไปต่อ นี่คือไม่ซ้ำนะถ้าไม่ซ้ำเราไม่แลกนะคุณผู้ชมนะ ไปเรื่อยๆ คิเมล่าไฟเนี่ยนะครับหลังๆก็มีคนพยายามเอามันมาเล่นเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นมอนที่แบบสามารถมีปีกอยู่บนตัวตลอดเวลาได้แถมมี buff ดาบด้วยเขาพยายามเล่นกันยังไงตัวมันก็กากเหมือนเดิมฮะ คือมัน stop อะ you know เอา rune ดีๆไปใส่ให้มอนตัวอื่นดีกว่าจริงๆ มาแล้ว3ตัวนะครับ ไม่ซ้ำเลยนะวันนี้ถือว่ามาดีอยู่ทรงมาดีแต่ว่า คือเราโลภอะ มี3ก็ต้องมี4มี4ก็ต้องมี5นึกออกปะ โอกาสมันเกิดขึ้นได้หมดอะคนเด้อ คุณมาหิวน้ำ มี3ก็ต้องมี4จอปีศาจทัดนาตัวนี้เก่งไหมก็เฉพาะทางหน่อยแต่ก็เล่นได้นะถือว่าเป็นตัวที่แบบใส่ไปกับทีมยื้อๆหน่อยเพราะว่าหลังจากที่น้องตุยไปแล้วเนี่ยนะครับน้องจะกลายเป็นดาบปักพื้นเอาไว้แล้วถ้าหลังจากนั้นผ่านไปประมาณกี่ turn นะ15 turn หรือ10 turn เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วน้องก็จะเกิดขึ้นมาแล้วน้องก็จะตีและเราก็ใช้ skill 2ของน้องเนี่ยคือจะไม่สนใจพลังป้องกันทะลุเลยโบ๊ะ1ศพได้แน่ๆเพราะฉะนั้นมอนตัวนี้เหมาะสำหรับทีมยื้อๆอย่างที่บอกนะครับซึ่งไม่ซ้ำ ก็ นเกิน คิวเปิด scroll ไอปิมมันยาวถึงสงกรานต์ปีหน้าไปแล้วอะ เหลือไม่ถึง100ใบแล้วครับ เผลอๆนี่มาอีกตัวหนึ่งนะเนี่ย ผมถึงบอกนะมาอีกตัวหนึ่งนะเนี่ยเคียวลมครับมาอีกตัวหนึ่งฮะ โอ้โห เวอร์จัด เวอร์จัด อีกสักตัวไม่เล่า อีกสักตัวไม่เล่า อ๋อไม่ใช่นะเฮ้ยมันจะเกินไปปิมเคียวลมมีหรือยังมีหรือยังขออนุญาตดูตรงบล็อกตรงนี้ก่อนเหมือนจะอย่ามีเลย ซ้ำนะคนดูแล้วเชื่อไหมพอเราได้มอนซ้ำเรากำลังจะย่อยปีกใช่ไหมเจ้าของตอบกลับมาอ๋อย่อยลิงได้เลยครับโอ้โห กูไม่ย่อยลิงด้วยกูจะเก็บลิงให้มันเน่าคาคังไว้อย่างนั้นนะ ไปก่อนเลยเคียวลมฮะ ซ้ำนะ เหลือเชื่อไปครับ เคียวลมนี่ก็เป็นมอนที่เก่งมากนะตั้งแต่ปรับมาใหม่เนี่ยโอ้ยคนแย่งกันเล่นเลยนะครับคือมอนมาดีจริงเคียวลมเนี่ยมอนของดีเลยเรียบร้อย10ใบสุดท้ายครับสำหรับ scroll ส้มนะเดี๋ยวเราไปเปิด scroll ธาตุกันต่อนะครับ โอเค scroll ธาตุมีไม่เยอะครับผมมี10ใบ10ใบเนาะแล้วก็มี50ใบ เงียบกริบเลยครับแต่มอนใหม่ไม่มาเลยว่ะคนดู ไม่มีมาเลย ไม่มีมาให้เห็นเลยอ่ะ ผมกดติ๊กเอาไว้นะเพิ่มโอกาสมอนใหม่มานะคุณผู้ชม แต่ไม่มีมาให้เห็นเลยครับ เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย ให้มันควรมาสักตัวปะวะจะได้ไม่น่าเกลียด scroll ธาตุครับผม70ใบไม่มีอะไรมาเลยครับไปกันต่อที่ scroll legend ครับ scroll legend เนี่ยมีประมาณ 5-6 ใบนะครับ ไม่ใช่ครับถ้าใช่มันจะกระตุกคุณผู้ชม มันจะมีความแบบกึกหนึ่งอ่ะเหมือนตอนเปิดเมื่อกี้ มันจะกึกหนึ่ง ไม่ใช่ครับ ยังไม่ใช่ครับคุณผู้ชม ไม่ใช่อยู่ดีครับคือมันผ่าแบบผิวไป มันต้องผ่าแบบกระตุกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่มาเลย
อันนี้คือ5ดาวได้5ดาวแน่ๆสกอร์นี้นะครับขอให้คุณก้องได้ตัวที่ยังไม่มีถ้าเป็นมอนใหม่ธาตุไฟยิ่งดีเลย เนี่ยมันจะกระตุกแย่ได้ไหมกึกหนึ่ง ไม่ขอให้โอ้โหทับนะ เลือกโคตรยากครับอุ้ยหัวฟูเลย <laughs> ธาตุน้ำเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าเก่งแค่ไหนอ่ะแต่ โทเทมไฟเนี่ยเก่งแน่ๆแต่เจ้าของเขาอยากจะได้ตัวใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตคุณผู้ชมนิดเดียวขออนุญาตแคปไปถามเขาก่อนนะครับคืออันนี้ผมต้องถามครับผมไม่สามารถแบบ เลือกแทนได้ไงโอ้เลือกยากมากเลยอะโทเทมไฟเก่งครับเก่งยิ่งเป็นมอนระดับบ้านของคุณก้องเนี่ยเอาจริงๆผมเชียร์โทเทมไฟมากกว่านะมากกว่ามอนใหม่นะแต่ เชียร์มอนใหม่อะโอ้เลือกยากว่ะอะถ้าเป็นคนดูเลือกอะไรระหว่างมอนใหม่กับโทเทมไฟแต่ผมว่าคุณก้องเขาเลือกมอนใหม่เว้ยในความรู้สึกผมอะคุณปิมเลือกได้เลยเขาเลือกได้เลยผมเลือกโทเทมไฟครับ โทเทมไฟน่าเล่นมากกว่านะครับแล้วก็หลากหลายมากกว่าอะ เดินทางมาถึง scroll สุดท้ายแล้วครับ SWC เดี๋ยวขออนุญาตเลือกโหมอนเขาขาดเยอะมากครับ โอ้โหนี่เขาเลือกมอนแบบ <laughs> เขาเลือกมอนสายแบบไอ้นี่เลยคุณผู้ชมสาย RTA เลยนะครับ ถ้า RTA ใช่ไหมก็ควรที่จะมีเจ้าอ่ะตัวนี้หน่อยนะครับส่วนธาตุลมนะหรือ RTA ถ้าแรงประมาณเนี้ย เลือกยากเลือกเหมือนจะได้อะ เลือกเหมือนจะได้และไอ้ปิม เปี้ยงเขาให้สไนน้ำฮะ
ฉันจะยิงคุณฉันจะยิงคุณ
เรียบร้อยครับวันนี้ ID ของคุณก้องนะครับจัดไป6ตัวซ้ำไป1นะครับมีมอนใหม่ออกด้วยแต่ว่าผมเชียร์ไปโทเทมไฟมากกว่านะครับนี่คือโฉมหน้านะครับ monster ที่เราเปิดได้นะครับบิดมองนะครับตัวนี้ไม่ใช่ลิงไม่ใช่ แล้วก็คิดเมล่าไฟนะครับแต่ละตัวก็โดดเด่นกันคนละแบบนะคุณผู้ชมนะประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแนวเปิด scroll นะครับก็มีของผมเองบ้างของผู้ชมทางบ้านบ้างนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ครับผมแต่ว่าคลิปหน้าจะเป็นการรีวิว monster ดีกว่าห่างหายกันไปนานแล้วนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญเลยกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปฮะ